ชมได้นะครับวันนี้เราอยู่ในแบบ ติดเชื้อรอยยิ้มฟกผ้าครับ <laughs> ชี้เลย เราเอาอาวุธ โหดก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม คือเราต้องมีชีวิตรอดให้ได้ ระวังอย่าไปเหยียบ เดี๋ยวข่าวครับ นี่มันคือบ้านเคอร์เลตครับ ทุกคนไม่ที่จริงครับมีเรื่องจะมาบอก ที่จริงอ่ะเราอยู่ในบ้านโนแวร์ เราอยู่ในเมืองโนแวร์ อย่างแรกแล้ว เราต้องหา เราต้องหาจุดออกจากบ้านนี้ก่อน ผมดูท่าแล้ว ทางออกน่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ท่านผู้ชม ผมอยากลองเกียร์นะท่านผู้ชม สมัยก่อนตรงนี้คือที่หากินของผมเลย มันอยู่ตรงไหนท่านผู้ชม นี่นะ น้ำมนต์เรากินน้ำมนต์ก่อนครับ
ปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคูอปัตติโท
นี่หายตัวท่านผู้ชม แล้วก็ ไปตุยหลังมันนะครับท่านผู้ชม
เอาละใครพร้อมที่ไปตามหาสายลับทีมแดงกันบ้าง
ข้างหลังแกไง
เอานี่ไงครับ โอ้ย รู้สึกว่ามันจะมีคนใช้พลังวิเศษวับลงมาตรงนี้ครับท่านผู้ชม ผมหาทางออกไม่ได้ เอ้ยท่านผู้ชมผมหาทางออกไม่ได้ท่านผู้ชม นี่ไง เราจะจัดการโอ้ สงสัยแหลกเกินไป ขอดู เต้ยชมเดี๋ยวผมจะไม่เกียร์แล้ว เราก็เดินอย่างชิวๆ โอเคท่านผู้ชม รู้สึกว่าผมเห็นอะไรบางอย่าง ต้องรีบไปเลย ที่ทางออกมันอยู่ตรงไหนเนี่ยท่านผู้ชม หลงกับบ้านนี้หลายหลงกับบ้านเนี่ย โอเคแล้ว ต้องรีบไปแล้วครับท่านผู้ชม ทางออกมันไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนท่านผู้ชม ต้องหาทางออกท่านผู้ชม นี่ก็มีเหรียญ เฮ้ยมันท่านผู้ชมมันหายากจริงนะเนี่ย โอ้มีไก่โต้งด้วยสามารถสวม นี่ ไม่เกิดอะไรขึ้นมันหลอกเราแน่ๆเลยท่านผู้ชม อ๋อเสีย Robux เสีย Robux อย่างแรกเลย ทางออก มันปิดตายป่ะเนี่ยท่านผู้ชม ถ้ามันมาท่านผู้ชม จริงนะท่านผู้ชม มันหายไปไหนก็ไม่รู้ ทางออก ใช่ป่ะท่านผู้ชม yes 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 ตอนนี้เรากำลังจะตาย ถ้าพวกเขามาเราต้องไป เราคงไม่ทำอย่างนั้น เราไปเลยครับท่านผู้ชม เราจะหาผู้โชคดีที่จะโดน เรากินก่อน ไป แขกท่านผู้ชม เราเดี๋ยวผมคิดว่า จะแอบเลย ก็มารวมตัวกันดู หินถล่ม ตอนนี้พวกเรานั้น ได้ทำการ ผมโดนคนแรกเลย นี่ เอ้ย ปกป้องปกป้องปกป้อง วิจูความมือ ตอนนี้ เรานั้น เราจะดักรอคนที่ออกมา จุกอะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนท่านผู้ชม เอาได้ เดี๋ยว ตอนนี้ เราได้คนนี้ครับ ฉันจะจับแก เป็นพวกของฉัน มัน เราเอาไปเวลหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะตามหา ไอคนเมื่อกี้ก่อน อย่างแรกหาคนนั้นก่อนอยู่ตรงไหน ระวังนะผู้ชมไอพวกนี้มันร้าย โอ้โหตรงนี้ที่หากินเหมือนกันเลย ดูแล้ว เราเอ้ยตรงนี้ เราจะไปแล้วท่านผู้ชมผมเพิ่งเล่น มา อะไรเนี่ย ไม่รู้ ว่า ต้องจัดการ มันจู๊ได้โหดมากเลยท่านผู้ชม นี่ไง เฮ้อโอ้เกิด หรืออะไร สงสัยเราเกิดมึนเมาท่านผู้ชม ต้อง ไป จากการ ตอนนี้มันเป็นหนังที่ง่ายมากแต่ผมใช้มันยากขึ้น เราจะจัดการเรียบ ผมมียากระโดดอยู่ด้วยผม เดี๋ยวผมคิดแผนอยู่ แล้วกระโดด โอ้โหโยม มันเหลือแค่นิดเดียวเอง วางระเบิด ไป เราจะเอาระเบิด มาโนยักษ์ ไป ตอนนี้มันนานแล้วท่านผู้ชม เอาแล้วเอายังไง น่าจะระเบิดตู้มเลย มาจะเป็นยังไงแล้วท่านผู้ชม จะเละขนาดไหน อู้ นี่ไงเอ้ยได้ผลด้วย เอาต่อเลยทำทุนแล้วท่านผู้ชม เรา มันมีคนอยู่ด้านล่าง ทำไมกดนี้ไม่ได้ท่านผู้ชม เราจะวางระเบิด นี่มันลงข้างล่าง เราจะปล่อย ระเบิดปืนใหญ่ คอมเฮีย ไป ตอนนี้เราได้ ส่งระเบิด อันตรายแล้วครับท่านผู้ชม มัน ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เอาไงให้น้ำโดน ขอ ไม่โดนสักขอ ไม่เลย ตอนนี้นั้นเรากำลังหาวิธีให้คนติดเชื้ออยู่ บอกเลยว่า บอกเลยว่าพวกนี้มันเหมือนแบบอ่อนให้อะ มันบั๊กจริงๆด้วยเนี่ย ได้คนหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ที่นี่คือที่หากินเลย หากินเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาสักหนึ่งอันนะครับท่านผู้ชม วางระเบิด หาอะไรนะ เราต้องส่งระเบิดไปตอนนี้เหรอ
I'll show you how.
ไป ช่วย ลกไปนี่ไว้ ไป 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 ขอให้คนขอ เรา ระเบิดมาแล้ว ปูม อะไรนะ ส่งระเบิดอีกอันนี้เหรอ ได้เลย ยังส่งไม่ได้ ต้องการเดี๋ยวนี้เลยเหรอ ได้เลย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันไม่เห็น มันไม่เห็น มัน เอ้ย มันถืออะไรท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชม ไป ขึ้น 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 คนขึ้น ทุกคน มันมีพวกนั้นอยู่ มันไม่ตีเรา จะวางระเบิดเหรอ ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปพีชีพให้ พอมันกระเด็นมา คุณก็จัดการเลย ไม่นะ อย่าลงไป ดันระเบิด ไม่นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกลายเป็นคนที่ยังยิ้มอยู่ปกติ แต่ผมอยากเป็น รู้สึกว่า ตอนนี้เราที่เขา โอ้ย เอาไงดีท่านผู้ชม เอ้ย เอ้ย มีเพื่อนเราอยู่ตรงนี้ โอ้ รอมันมา โอ้โห แหลก แหลก โอ้ ตายแล้วทุกคน โอเคท่านผู้ชม ดูหน้าผมไหม ผมมีอะไรจะบอก วิดีโอจบแค่นี้แหละ